สวัสดีค่ะ หมอป๊อปค่ะ เป็นหมอสายตาประจำอยู่ที่ Mattaya Vision Center ค่ะ ก่อนหน้านี้เราได้ทำความรู้จักกับเลนส์โปรเกรสซีฟไปแล้วทั้งหมด สาม ยี่ห้อค่ะ ต่อมามาทำความรู้จักกับเลนส์โปรเกรสซีฟยี่ห้อที่ สี่ กันค่ะ ยี่ห้อ Rodenstock B.I.G. EXACT ค่ะ
มัทยาอยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center
ปัจจุบันเลนส์โปรเกรสซีฟแบรนด์ Rodenstock จะมีชื่อว่า B.I.G. EXACT ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะจะมีเทคโนโลยีของเลนส์โปรเกรสซีฟที่ชื่อว่า Progressive Rodenstock Big Norm เรามาดูความแตกต่างของเลนส์โปรเกรสซีฟ Rodenstock ทั้ง สอง เทคโนโลยีกันค่ะ เทคโนโลยีแรกนะคะคือเทคโนโลยีของ Rodenstock Big Norm ค่ะ เทคโนโลยี Big Norm นี้นะคะจะเป็นการนำปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ มาคำนวณในการผลิตเลนส์ค่ะ โดยการนำค่าสายตาและค่าพารามิเตอร์ต่างๆ มาคำนวณในการผลิตเลนส์ด้วย เอ ไอ ส่วนเลนส์โปรเกรสซีฟ Rodenstock B.I.G. EXACT ไม่ได้ให้ เอ ไอ อะค่ะมาคำนวณในการผลิตเลนส์แต่จะนำค่าจริงๆของคนคนนั้นเลยมาคำนวณในการผลิตเลนส์ค่ะ เรามาทำความรู้จักเทคโนโลยีของเลนส์โปรเกรสซีฟ Rodenstock รุ่นล่าสุดกันค่ะ Rodenstock B.I.G. EXACT ค่ะ เทคโนโลยี Rodenstock B.I.G. EXACT ค่ะ จะเป็นการนำเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Biometric Intelligent Glasses มาใช้ในการคำนวณค่ะ โดยการนำค่าสรีระต่างๆของดวงตามาประกอบในการคำนวณ ซึ่งสรีระต่างๆของดวงตามีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ค่าสายตา สอง ความโค้งของกระจกตา สาม ความหนาของกระจกตา สี่ ขนาดของรูม่านตาทั้งในที่มืดและที่แสงสว่าง ห้า ความหนาของเลนส์แก้วตา และ หก ความยาวลูกตาค่ะ จะนำข้อมูลสรีระของดวงตาทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะ ไปสร้างแบบจำลองไบโอเมตริกแบบเฉพาะบุคคลค่ะ และนำแบบจำลองไบโอเมตริกของคนนั้นมาผลิตเลนส์ค่ะ เพื่อให้เลนส์นั้นมีการผลิตเลนส์ที่แม่นยำมากยิ่งขึ้น ช่วยให้ระยะกลางและระยะใกล้ มีความคมชัดเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และกว้างขึ้นอีก แปดจุดห้า องศาค่ะ ข้อมูลสรีระทั้งหมดนะคะ จะถูกถ่ายด้วยเครื่อง ดี เอ็น ไอ Scanner ค่ะ โดยในเครื่อง ดี เอ็น ไอ Scanner นะคะ จะมีชุดข้อมูลมากกว่า เจ็ดพัน ชุดข้อมูล และมีข้อมูลค่าพารามิเตอร์มากกว่า แปดสิบ ค่าพารามิเตอร์ของดวงตาค่ะ ซึ่งเลนส์โปรเกรสซีฟ Rodenstock B.I.G. EXACT นี้จะเป็นรุ่นเลนส์โปรเกรสซีฟที่มีเทคโนโลยีสูงที่สุดในปัจจุบันค่ะ เลนส์โปรเกรสซีฟ B.I.G. EXACT ของ Rodenstock นี้นะคะ จะมีทั้งหมด สาม รุ่นค่ะ ได้แก่รุ่นแรก รุ่น Progressive B.I.G. EXACT รุ่นที่ สอง นะคะ รุ่น Multigressive B.I.G. EXACT และเลนส์โปรเกรสซีฟรุ่นที่ สาม รุ่นท็อปสุดค่ะ รุ่น Impression B.I.G. EXACT ค่ะ เลนส์โปรเกรสซีฟ Rodenstock ทั้ง สาม รุ่นนี้นะคะ จะมีความแตกต่างกันดังนี้ค่ะ รุ่นแรกนะคะ รุ่น Progressive B.I.G. EXACT ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะนำเทคโนโลยี Spherical Optimization มาคำนวณค่ะ โดยสามารถเลือกผิวความโค้งของเลนส์ได้อย่างอิสระ โดยไม่กระทบโครงสร้างของเลนส์ค่ะ ร่วมกับการนำแบบจำลองโครงสร้าง biometric ของผู้ใช้งานจริงมาคำนวณ จึงทำให้การมองเห็นภาพนั้นเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ รุ่นที่ สอง นะคะ รุ่น Multigressive Big Exact ค่ะ เลนส์รุ่นนี้นะคะ เป็นเลนส์โปรเกรสซีฟระดับ High End ของเลนส์ Rodenstock ค่ะ โดยการนำเทคโนโลยี พี ดี Optimize ในการออกแบบ Insect ให้เหมาะสมกับการเหลือบตาในการมองที่ระยะกลางและระยะใกล้ ร่วมกับการคำนวณด้วยแบบจำลอง biometric แบบเฉพาะบุคคลค่ะ จึงทำให้เลนส์รุ่นนี้นะคะ มีโครงสร้างที่ดีเยี่ยม และช่วยทำให้เลนส์รุ่นนี้สวมใส่ได้อย่างสบายตาในทุกๆค่าสายตาค่ะ รุ่นที่ สาม รุ่นท็อปสุดของเลนส์ Rodenstock Big Exact ค่ะ รุ่น Impression Big Exact เป็นเลนส์โปรเกรสซีฟที่สมบูรณ์แบบที่สุดของ Rodenstock ค่ะสำหรับการมองเห็นภาพที่คมชัดและมุมมองภาพที่เป็นธรรมชาติ ด้วยการคำนวณจากข้อมูลของเครื่อง ดี เอ็น ไอ Scanner และซอฟต์แวร์อัจฉริยะของ Rodenstock ค่ะทำให้ได้เลนส์ที่ผลิตจากแบบจำลองดวงตา biometric เฉพาะบุคคลแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน และมีการคำนวณโครงสร้างเลนส์ร่วมกับตำแหน่งการสวมใส่ใช้งานของผู้ใช้งานจริงๆ ให้ได้โครงสร้างเลนส์ออกมาที่สมบูรณ์แบบที่สุด ที่ตอบโจทย์กับลักษณะการใช้งานของผู้สวมใส่จริงๆ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เลนส์รุ่นนี้ยังสามารถเลือกกรอบได้อย่างอิสระได้อีกด้วยค่ะ โดยแต่ละรุ่นของเลนส์ Progressive Big Exact ทั้ง สาม รุ่นนี้นะคะ ยังมีโครงสร้างเลนส์ที่แยกออกมาให้เราสามารถเลือกใส่ใช้งานได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเลนส์ All Around โครงสร้างเลนส์ Active โครงสร้างเลนส์ Expert โครงสร้างเลนส์ Individual โครงสร้างเลนส์ Sport หรือแม้กระทั่งจะเป็นโครงสร้างเลนส์ Road ก็มีให้เลือกใส่ใช้งานค่ะ โดยเลนส์ Progressive Rodenstock รุ่น Big Exact นี้นะคะ แต่ละรุ่นจะมีราคาต่างๆ ดังนี้ค่ะ รุ่นแรกค่ะ รุ่น Progressive Big Exact ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสามร้อย บาท รุ่นที่ สอง ค่ะ รุ่น Multigressive Big Exact ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท และรุ่นท็อปสุดค่ะ รุ่น Impression Big Exact ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทค่ะ แต่ละรุ่นของเลนส์ Progressive Rodenstock นะคะ จะมีเทคโนโลยีที่แตกต่างกัน และจุดเด่นที่แตกต่างกันค่ะ หากท่านใดไม่มั่นใจว่าตัวเองเหมาะกับเลนส์ Progressive Rodenstock รุ่นไหน สามารถเข้ามาทดลองสวมใส่ใช้งานเลนส์ Progressive Rodenstock ทุกรุ่นได้ที่ Mattaya Vision Center ทุกสาขาได้เลยค่ะ
อยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center.